ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่อ่านใต้คลิปได้เลยนะครับ มี Promotion ยังไงบ้าง มีลิงก์ มีราคาเป็นตัวเลข มีสเปคไฟฉาย ใต้คลิปผมบอกไว้หมดแล้วนะครับ นี่คือ Olight Baton 4 ตัวนี้เป็นสี Limited Edition นะครับ สีก็จะเป็น Candy Cane Red นะครับ Candy ก็คือลูกอมลูกกวาดเนาะ Cane ก็คือไม้เท้านะครับ ลองนึกภาพดูไอ้ ไม้เท้าขนมที่เป็นลูกกวาดยาวๆ เหมือนสระอาแบบนี้แล้วเป็นเกลียวๆขาวๆ แดงๆ เขียวๆนะครับ ในช่วงคริสต์มาสเขาจะมี Candy Cane จำได้ไหมนึกออกไหมครับ นั่นแหละครับ นี่ก็เป็นอีกสี scheme หนึ่งที่ออกมาช่วงพฤศจิกายนปี 2023 นะครับ ไม่รู้รีวิวนี้จะได้ดูตอนเดือนไหนวันไหน ก็จะบอกเป็น a rechargeable EDC flashlight with an auto shutdown off shut off นะ function and MCC charging limited edition นะครับ สีพิเศษผลิตจำกัด จำนวนและเวลานะครับ ชื่อสีก็คือเป็น Candy Cane นะครับ Cane ไม้เท้านะ โอเคนะครับ ราคาจำหน่ายก็น่าจะ 2,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้ ราคาเป็นตัวเลขอะเดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปเลยดีกว่า เพราะว่า กลัวว่าจะแจ้งราคาผิดนะครับ มันจะมีโปรจัดโปร ลดกี่เปอร์เซ็นต์ช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีขายตลอดนะ บางทีมันออกมาช่วงสั้นๆหมดแล้วก็หมดไปเลยนะ เพราะว่าเป็นสีพิเศษ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสีดำอ่ะมันมีตลอดนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาในถาดกันกระแทก แบตเตอรี่ติดตั้งมาข้างในนะครับ ถอดเปลี่ยนได้ด้วยถ้าต้องการ อุปกรณ์อื่นที่ให้มากับคำแนะนำคือถอดหัวกับตัวออกจากกัน เอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วก็ทำการชาร์จ แป้นชาร์จตอนเป็นสีแดงคือกำลังชาร์จเต็มแล้วเขียวนะครับ ส่วนอื่นๆที่ให้มาก็จะมีคู่มือแนะนำการใช้งาน คำเตือน ถุงหรือว่าซองผ้านะครับสำหรับพกพาสายชาร์จแล้วก็ตัวไฟฉายไปด้วย นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ MCC อันนี้เป็น MCC 1A นะครับ ก็เป็นแป้นแม่เหล็ก ซึ่งสามารถจะแปะเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ชาร์จ ตอนชาร์จเป็นสีแดงตรงนี้ เต็มแล้วเขียวดึงออกได้เลย แล้วก็ตัวของไฟฉายที่ฐานเองเป็นแม่เหล็กที่แรงมากนะครับ สามารถใช้เป็น hands-free บางทีเรามือไม่ว่างเราก็แปะกับเสาเหล็ก แปะกับฝากระโปรงรถเพื่อซ่อมแซมได้ ซึ่ง สะดวกสบายใช้งานได้ ยาวๆนะครับ เวลาพกพาใช้งานก็เนี่ยเอาไอ้2อย่างเนี้ยไป นะครับ พกไปแค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆดีก็ ผมว่ามันก็น่าสนใจนะ เพราะว่าไฟฉายปัจจุบันเองเนี่ยก็มีบทบาทในชีวิตมากนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ยังพกพาแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือใช้ power bank ซึ่ง power bank เองก็มีไฟ LED นะครับ แล้วก็ตัวของโทรศัพท์มือถือเองเขาก็มีไฟแฟลชหรือไฟวิดีโอนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีไฟฉายแยกมันจะดีกว่าไหม เพราะว่าแบตเตอรี่ไฟฉายจากโทรศัพท์เนี่ยมันเปลืองแบตนะครับ มันใช้ได้ไม่นานบางทีมันร้อนมันก็ตัด รวมถึงเราต้องสำรองแบตไว้เพื่อใช้กรณีฉุกเฉิน ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของไฟฉายขนาดเล็ก ซึ่งสามารถจะพกพาใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวกนะครับ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยมีความยาวไม่เยอะนะครับ น่าจะ 3 นิ้วกว่าเองมั้ง 2-3 นิ้วเองมั้ง แล้วก็น้ำหนักไม่มากนะครับ ยาวแค่ประมาณ 2.5 นิ้วนะหรือว่าประมาณ 6.3 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วมีแม่เหล็กที่โคตรแรงเลย ตัว body ในเวอร์ชันนี้จะผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize นะครับ เป็นสีแดง แล้วก็จะมีการทำลายทะแยงเฉียงแบบนี้เป็นสีขาวสลับกันไป ซึ่ง variant หรือว่าสีตัวนี้คือ Candy Cane นะครับ Candy Cane ก็คือลูกกวาดที่เป็นไม้เท้านะ เป็น Red Candy Cane ก่อนหน้านี้ Olight เคยออก Baton 3 นะครับ เป็น Green Candy Cane มาแล้ว ท้ายคลิปถ้าพี่ๆดูกันถึงผมจะเอามาเทียบให้ดูถ้าไม่ลืม อีกอย่างหนึ่งคือสามารถจะเข้าไปดูใน playlist Olight ย้อนหลังได้นะครับ เด้งขึ้นมาตรงนี้หรือว่าท้ายคลิปก็ได้ body ก็จะเป็นอลูมิเนียมทรงกระบอกกลมนะครับ โดยชื่อรุ่น Baton นะ BATON เนี่ย แปลว่ากระบอง กระบองเป็นแท่งนะ baton หรือว่าแปลว่าตีทุบด้วยกระบองอะไรประมาณนี้ ส่วน 4 เนี่ยเป็น generation ที่ 4 แล้วนะครับ Gen 4 แล้วก็จะเป็น Baton 4 Gen 1 Gen 2 เขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้ Gen 1 เขาใช้ Baton Baton R Baton อะไรเงี้ย แล้วก็เป็น S1 S1 คือตัวสั้น ถ้า S2 ก็จะยาว แล้วพอมาเป็น Gen 2 เขาใช้คำว่า S1R version 2 S1R2 พอ Gen 3 เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Baton 3 แล้วพอ Gen 4 ก็เป็น Baton 4 ไปเลย ส่วนตัวยาวก็เป็น Baton Pro Baton Pro Max Baton อะไรของเขาอะนะครับ ตามเรื่อง ส่วนด้านหน้าของตัว bezel หรือกระบอกไฟฉายเนี่ยจะเป็น stainless steel ทำ PVD สีดำนะครับ พร้อมกับ optical lens ภายใน ซึ่ง LED เนี่ยเท่าที่ผมดูน่าจะเป็น Luminous SST 40 หรือว่า SST 20 นี่แหละ เป็น optical lens ที่ใช้ทั้งกระจายและรวมแสง ซึ่งเขาเรียกว่า TIR นะครับ Total Internal Reflective หรือว่า Reflector นะครับ ภายใน เลนส์สะท้อนและรวมแสงภายในนั่นเองถ้าแปลเป็นไทย ส่วนคลิปนะครับติดตั้งมาบริเวณคอไฟฉาย ซึ่งเป็นคลิปสแตนเลสสีดำ สามารถจะพก bezel up ก็คือปลายกระบอกชี้ขึ้น หรือพก bezel down นะครับ ในกรณีที่เรามีหมวกแก๊ปนะครับ เราอยากจะใช้เป็น hand free แล้วก็เปิดไฟฉายแล้วเหน็บเข้าไปกับหมวกแก๊ปแบบนี้ ก็เป็น hand free ละนึกภาพออกไหมหมวกแก๊ปหรือหมวกแบบหมวกกันแดดนะครับ ก็ใช้เป็น hand free ใช้เป็นไฟคาดหัวได้ เพราะว่าน้ำหนักของเขาไม่เยอะนะครับ ส่วนสวิตช์ control เปิดปิดอยู่บริเวณด้านข้างคอไฟฉาย ซึ่งเป็นสวิตช์โลหะนะครับ ปรับปรุงมาจากรุ่น Baton ก่อนๆนะ Baton 3 ก็ยังเป็นยางอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งก็บางคนบ่นว่ามันทะลุนะครับ มันขาดมันทะลุใช้งานได้ไม่ค่อยทนทานเลย แต่ตัวนี้ก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสวิตช์ให้เป็นโลหะแล้วนะครับ ทนขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็ใช้งานได้สบายใจขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับไฟบอกระดับพลังงานด้านขวานะครับ ตรงนี้ถ้าผมซูมให้ดูพี่ๆจะเห็นนะ เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ แล้วเป็นรูเล็กๆ 3 รู ส่วนด้านซ้ายจะเป็นระดับความสว่างนะครับ 3 รูเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เขาใช้เลเซอร์นะครับ ที่เล็กมากเขาเรียก micro laser cut นะครับ ใช้เลเซอร์ยิงทะลุแป้นโลหะข้างๆนะครับ หรือแป้นพลาสติกเนี่ยทำให้มันมีช่องว่างเล็กๆๆซึ่งมองไม่เห็น นะครับ ต้องซูมเข้าไปเล็กๆเลยมันจะเป็นรูเล็กๆๆเรียงกัน ให้เป็นรูปวงกลม แสงไฟก็จะลอดออกมา แล้วเราก็จะมองเห็นระดับพลังงานที่มีอยู่รวมถึงระดับแสงที่เปิดใช้งาน ปุ่มเป็นปุ่มที่ flush นะครับ แบนราบไปกับตัวข้างกระบอกไฟฉายทำให้โอกาสที่จะไปกดลั่นเนี่ยยากขึ้น ด้านข้างมี marking ยี่ห้อ Olight แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ Baton 4 รหัส serial number คือ 1259 ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าผลิตออกมาทั้งหมดกี่พันตัว แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ 1259 อาจจะมี 3,000 5,000 8,000 ผมก็ไม่ทราบนะครับ ส่วนตัว body ก็จะมี marking บอกคลิปนี้ดึงออกได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการมีรูร้อยเชือกด้วยสายล่ามนะครับ แล้วก็ตัวฐานเป็นฐานแม่เหล็กนะครับ เราสามารถจะวาง tail stand ได้ กันกลิ้งก็คลิปก็ช่วยเบรกไว้ได้นะครับ ส่วนลายกันลื่นที่ body ก็เป็นลายที่สะดุดมือแล้วก็นูนสูงพอสมควร การเปลี่ยนแบตเตอรี่ service ก็คือขันหัวกับตัวแยกออกมาจากกันนะครับ แล้วเราจะเจอกับแผ่นรองแบตเตอรี่ที่ต้องเอาออกก่อนใช้งาน แบตเตอรี่ที่แถมให้มาเป็นแบตเตอรี่ไซส์ 3.6 โวลต์ 650 มิลลิแอมป์อ 2.4 วัตต์ L นะครับ เป็นไซส์ IMR 16340 custom หัวนูน cathode anode อยู่ฝั่งเดียวกัน ไฟฉายตัวนี้ใส่แบตเตอรี่ชี้ขึ้นด้านบนนะครับ แบบนี้ และต้องใช้แบตเตอรี่รุ่นของมันเท่านั้นนะครับ ถึงจะชาร์จได้เต็มระบบใช้งานได้ปกติ ก็มี contact spring แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอ๋อลืมบอกไปมีO-ring กันฝุ่นและน้ำ IPX8 ด้วยนะ เราลองไปดูความสว่างของแสงแล้วก็ลักษณะ pattern นะครับ ผมให้ดู pattern เป็นหลักนะ สีกับความสว่างเนี่ยมันถ่ายในกล้องแล้วมันก็ดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับกับที่ตาเห็น แต่เอาเป็นว่าดู pattern ว่ามันกว้างมันกระจายแค่ไหนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีกดสั่งงาน UI กันครับผม
Olight Baton 4 ระดับต่ำที่สุดเลย เบามากนะครับ 0.5 ลูเมนได้มั้ง แค่นี้เห็นแค่นี้นะครับ ระดับสูงขึ้นมาอีก สูงขึ้นไปอีก แล้วก็สูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็สูงสุด 1,300 กว้างมากนะครับ แสง เหลืองๆ hotspot โตๆ ในห้องแบบ5คูณ5เมตร นี่คือสบายๆนะ ต่ำกลาง สูงแล้วก็เทอร์โบครับ บางคนบอกให้ผมไปลองนอกบ้าน ก็มันยุงเยอะยุงกัดฝนตกด้วยขี้เกียจไป ก็เห็น pattern แสงเนาะว่ามันกว้างแบบนี้นะครับ ต่ำกลางสูง สูงสุดแล้วก็ strobe ตามนี้เลยเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่ออีกว่ามันเป็น baton จริง ๆ นะครับ นี่นะลองดูในมือผมเนี่ย ตัวเล็กจิ๋วจริง ๆ นะ ตามนี้เลยนะครับผมกว้างๆ ไปดูรีวิวกันต่อเลยครับ เปลี่ยนแสงเร็วมากนะครับทึบ
เจ้าตัวนี้ก็เป็นไฟฉายแสงกระจายนะครับ ใช้งานระยะใกล้กลางนะครับ เหมาะมาก แล้วก็ความสว่างสูงสุดของเขาตัวนี้น่าจะ 1,300 ลูเมนส์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถือว่าเป็นไฟฉายตัวเล็กที่แสงแรงมากนะครับ แม้ว่าจะตัวเล็กจิ๋วๆขนาดนี้ก็ตาม หลายๆคนจะดูถูกนะครับว่าไฟฉายตัวแค่นี้มันไม่เห็นจะสว่างเลยนะครับ ผมขอให้ ดูที่การออกแบบว่าจริง ๆ แล้วเขาออกแบบมาเพื่อใช้งานในระยะใกล้กลางมากกว่าที่จะเป็นไฟส่องค้นหาหรือเป็นไฟแบบใหญ่เวอร์วังอลังการอะไร คราวนี้เราลองมาดูวิธีควบคุมไฟฉายกันบ้างนะครับ วิธีใช้งานคลิกสวิตช์ด้านข้าง 1 ครั้งเพื่อเปิดขึ้นมาที่แสงระดับล่าสุดที่ก่อนจะปิดไป คลิกอีกครั้งเพื่อปิดแสงนะครับ นอกจากนี้เวลาเปิดขึ้นมาแล้วเราอยากจะปรับความสว่างก็กดสวิตช์ค้างแล้ววนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีระดับความสว่างให้ใช้หลายระดับด้วยกันนะครับ 1 2 3 แล้ววนกลับมาที่เบาอีก ปิดระดับอะไรเปิดมาใหม่ก็จะอยู่ระดับเดิม กดค้างตั้งแต่ต้นเปิดระดับต่ำสุดนะครับ ติดขึ้นมาที่ระดับเบามากๆเลย 0.5 ลูเมนซึ่งเปิดได้โคตรนาน น่าจะเป็นเดือนๆเลยนะครับ น่าจะ 2 เดือนหรือว่าอะไรแบบเนี้ย เขาบอกว่า Moonlight 0.5 ลูเมนเปิดได้ 30 วันเลยนะครับ ถ้าแบตเต็ม โหมด low ถัดมาคือ 12 ลูเมนนะครับ ได้ 35 ชั่วโมง ถัดมาอีกเป็น medium 60 ลูเมนได้ 8 ชั่วโมง แล้วก็ High 600 ลูเมนที่ 7 นาที แล้ว drop ลงเหลือ 50%ของ 600 ก็คือ 300 นะครับ ใช้ได้อีก 72 นาที แล้ว drop ลงไปอีกนะครับ ส่วนเทอร์โบกดได้ด้วยการกด Double Tap นะครับ Tap Tap ก็จะเป็น 1,300 ลูเมนซึ่งแสง hotspot โตๆหนาๆ เหลืองๆ แบบนี้นะครับเทอร์โบกับ Ultra Low ไม่มี mem Ultra Low อาจจะมี mem ตอนแรกถ้าเราเรียกนะ แต่ถ้าเราเลย Ultra Low ไปแล้วนะครับ มันจะไม่มีแล้วนะ มันจะมีแค่ Low Medium High แค่นี้ ส่วนเทอร์โบก็ Double Click หรือ Double Tap ที่สวิตช์ตอนที่ไฟปิดหรือเปิดอยู่ก็ตาม 1 2 3 Triple Click เป็น strobe นะครับ เรียกได้ทั้งตอนที่ไฟปิดนะครับ จะเข้าเทอร์โบก็ 2 คลิก จะเข้า strobe ก็ 3 คลิกได้เลยนะครับ ตอนไฟปิดอยู่ก็เข้า strobe ได้ เข้าเทอร์โบได้ โหมด auto shutdown มีด้วยนะครับ ตอนที่เราเปิดไฟอยู่ระดับความสว่างต่างๆ ก็กดคลิกแล้วคลิกโฮนะครับ คลิกคลิกโฮ blink หนึ่งครั้งนี่คือ delay 3 นาทีปิดเอง คือถ้าผมเปิดไว้อย่างนี้แล้วผมวางไว้แล้วลืมปิด 3 นาทีไฟดับอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราไปกดเล่นมันเนี่ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับทำเหมือนเดิมคือไฟเปิดอยู่กดคลิกแล้วคลิกโฮไว้ blink blink 2ทีแบบนี้คือ 9 นาที delay อัตโนมัตินะครับ การ logout ก็ทำได้นะครับ ด้วยการกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นแล้วค้างต่อไปจนไฟกระพริบดับไปนะครับ ที่ปุ่มจะมีไฟบอก ถ้ากดมาแล้วมันไม่ติดสักทีนะครับ แบบนี้คือไฟอยู่ในโหมด Electronic Lockout ก็คือกดใช้งานไม่ได้กันลั่นนะจะออกก็คือกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นสักครู่นึงจนไฟติดขึ้นมาแล้วพร้อมใช้งาน ระดับพลังงานแบตเตอรี่นะครับ จะมีบอกด้านข้างขวามือ ตรงนี้เป็นสีเขียว 3 ขีดก็คือมีแบตเยอะ ส่วนด้านข้างฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็นระดับพลังงานความสว่างที่เลือกใช้งานนะครับ ซึ่งจะมีไฟบอกแบบนี้นะผมจะลองดับไฟพี่ๆจะเห็นนะครับว่า ตรงไฟตรงนี้นะครับ เวลาผมกดเปิดปิดเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นเตือนตรงนี้นะครับ ซึ่งระดับที่ 2 ก็จะขึ้นเป็น 2 ขีด แล้วระดับที่สุดก็จะเป็น 3 ขีด เทอร์โบกับต่ำสุดเนี่ยจะไม่มีขีดบอกนะ มันบอกแค่ 3 ขีด แล้วก็ระดับแบตก็จะบอกตามนี้นะครับ การชาร์จก็ทำได้ง่ายดายด้วยการใช้สาย ที่เขาให้มานี่แหละแปะเข้าไปนะครับ ชาร์จไปใช้ไปได้เลย แล้วจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ แบบนี้เต็มแล้วเป็นสีเขียวก็ดึงออกได้เลยนะครับ สะดวกสบายพกพาง่ายด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เป็นท้ายคลิปนะครับ จะเทียบกันกับเจ้า Candy Cane สีเขียว ซึ่งตัวนี้เป็น Baton 3 นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ ปัจจุบันก็ยังผลิตอยู่ แต่ว่าจะเลิกผลิตในไม่ช้านะครับ ปรับปรุงมาคือ bezel มันก็เล็กลงกว่าเดิมนะครับ คือหน้า bezel มันเท่าเดิมแหละ แต่ว่าเหมือนกับไอห่วงที่ล้อมรอบเนี่ยมันไม่ได้มีเลขแบบนี้แล้วนะครับ คลิปอะไรก็แทบจะเป็นคล้ายๆของเดิมเลย น่าจะใช้คลิปเดิมแหละ body พอๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ปรับปรุงมาคือมีไฟบอกละเอียดทั้งระดับความสว่างและแบต ปุ่มเป็นโลหะแบนกดง่ายขึ้น แล้วก็แสงแรงขึ้นด้วยนะ ประมาณ 8% กว่าๆนะครับ ท้ายเป็นแม่เหล็กที่แรงมากทั้งคู่เลย Red Candy Cane Baton 4 Green Candy Cane Baton 3 นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ดูรีวิวย้อนหลัง playlist Olight ได้เลยนะครับ หรือว่า Search Baton 4 ก็ได้ในซีรีส์ในช่องนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม ลืมบอกไปมีสีดำด้วยนะครับ สีดำแล้วรุ่นพรีเมียมที่มีตลับชาร์จก็มี นี่เป็นสีดำรุ่นธรรมดาก็หน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค bye bye ครับ แล้วเจอกันครับผม hebi raiden out.